โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่องเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องอีกทีหนึ่งครับ อ่าพลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็พลาสติกตรงนี้ถ้าจะแกะออกใช้คัตเตอร์กรีดบางๆนะครับ แล้วก็ลอกออกได้เลย ส่วนกระดาษด้านหลังที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกมาให้แล้ว มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านใส่สีดำเส้นนี้ครับเสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่ จะมีใส่พ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่นี้เป็น switching นะครับ ก็เหมือนแบตเตอรี่แหละ ใช้แบต สิบสอง โวลต์ แดงคีบขั้วบวก ดำคีบขั้วลบ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกดรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย แล้วก็หัวแก๊สสแตนเลสก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ เอามาดูในส่วนของหัวแก๊ส หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ แรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาด ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก่อนใช้งานก็ปรับให้สุดแบบนี้ครับ มาดูกดแล้วก็ปิด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเปลี่ยนสีแล้วเป็นไฟส้มๆแบบนี้ ปรับให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปไหม้ครับ ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ